มันจะ
เอ้า
ก็เป็นหนังวอลเลย์เขาเอาไปใส่เพลงให้เรา
โอ้บ่ ต้องคั่วพริกแกงก่อนให้มันหอมหอมก่อน
โอเค มันง่ายกันเลย คั่วพริกแกงให้หอมๆกันเลยครับท่านผู้ชม ผัดปลาดุกค่ะผัดเผ็ดปลาดุกนะคะวันนี้ ได้กินบะซาได้กินบอไม่กินออกมาเลยเด้อ
กินกำลังหอมแล้วจ้ะเคาะก็ได้ค่ะเด้อ
อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
ล้างมือหรือยังคะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
ตัวอะไรนี่
มันจะกระเด็นใส่ตา
ขยับไปนะคะกระเด็นนะลูกนะ
ขั้นตอนต่อไปมะเขือลงนะครับท่านผู้ชมค่ะ
อื ม
สูตรไทยสูตรมันนะจ้า
สูตรไทยสูตรมันค่ะผัดบักเขือก่อนค่ะเพราะว่าปลามันจะเละนะคะ
เออ ปลาเราทอดไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่า ปลานี่ก็ทอดไว้แล้วค่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไหนล่ะ
เออหมูดูถุงจุ๊บทำไม
นี่นะคะปลานี่ทอดแล้วนะคะ
อันนี้ปลาดุกเราทอดมาแล้วนะคะปลาดุกเราเตรียมไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม
อืมแล้วก็ผัดมะเขือก่อนนะคะ
ปลาบักเขือจะยั่วจ้า
อืม
ดาวอ่ะ
อะไรคะ
อุ้ยหอมมากเลย บอกฉันไม่ได้กินทั้งตัวเลยเชียว
มันฟดจักหน่อยก่อนนะคะเอาปลาตั้งไว้ก่อนค่ะ
ผัดปลาดุกกินแต่บักเขือเลย
เออ
บอกกินปลา
แต่ว่าอันนี้หวานมันกินแต่ปลาค่ะ
แต่ปบเปียปบเปียแล้วกันท่านผู้ชม
ไอ้โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยนะคะ
เอาไข่
อะไรนะคะ
ไข่ค่ะ
โอ้ไข่ละคะแต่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  โอ
โอ้ลูกคะไข่ดิบนะคะไข่ดิบมันจะแตกลูกไม่เอาค่ะ
้ เออ
ไข่ดิบดิบดิบ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ให้มันเดือดนะคะท่านผู้ชมค่ะรอมันเดือดแป๊บนึงค่ะ
อ่ะหยอดน้ำสัก
หยดน้ำเบาๆค่ะ
อีกนะคะอืม
โอ้ยกินตามแล้วแบบนี้
อืม
ชอบเลย
อะไรนะคะ
อะไรคะ
หนูไม่ชอบเลย
อ๋อไม่ชอบหลอดโอ้ไม่ต้องใส่หลอด
นี่เหรอ เอาใส่น้ำอีกจักหน่อยนะคะพออุจุอิจิ
อืม พวกยูนะคะ
อืม พออุยุนะคะ
ทาบักเขือสุกแต่ท่านผู้ชมท่าน
ให้มะเขือสุกก่อนนะคะ
หนูเอาไปทิ้งขยะเลย
นะคะ โอ้ลูกก็ได้
อืม
กินให้หมดนะคะ เริ่มต้นก่อนค่ะต้องปรุงก่อนนะคะ
มาสิปรุงแล้วมันท่านผู้ชมปรุงแล้วบ้างเนี่ย
อืม
ปรุงตามใจชอบนะคะรสเผ็ดรสมัน
ปรุงตามใจชอบนะคะ
ผงนัวค่ะผงนัว
ผงนัวค่ะ
ผง
ใส่ก่อนนะคะ
อืม
นิดนึงค่ะแถมค่ะ
โอเคพร้อมเด้อ
อันนี้รสดีนะคะ
เป็นให้สลัดอยู่
ใส่นิดนึงค่ะ
ว้าว
ให้มันนัวค่ะ
อืมแขกผู้ดังแล้ว
มะเขือยังไม่เปื่อยนะคะ แล้วก็จะเอาปลาลงนะคะ
อ๋อมันกับของป่าสบเลอะบอก
บอค่ะ ไอ้มะเขือสุกแล้วก็
อ๋อ
เอาปลาลงแล้วก็คนตัวเรียตัวเรีย
รอมะเขือเดือดนะจ๊ะ
เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ไม่ชอบหวานค่ะ
อืม ปรุงตามแต่ชอบเด้อ
อืม
รสชาติไผรสชาติมัน
รสชาติไผ่ละรสชาติมันอันนี้บ่เผ็ดจังนิดค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเผ็ดไม่ได้
เด็กน้อยกินนะฮะ
เด็กน้อยกินไม่ได้ค่ะ พริกหวานกินไม่ได้ค่ะ มะเขือสุกหรือยังคะ
ตัวน้ำมันเสร็จ
แม่โต มันนี่ใส่ยังไง
ถึงพร้อมก่อน
มันตอบจังได
แป๊บนึง
ไม่พลาดเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้เพลงระบาดเลย
ใส่อีกนิดนึงนะคะ มันสุกไหมคะมะเขือนี่
เอาชิมค่ะชิม
ชิมก่อนนะคะ
ใส่ซ่อนกลางชิมนั่นล่ะ ใส่ซ่อนส่วนตัวชิม
อืม ซ่อนกลางอยู่ค่ะ
เออมันซ่อนกลางอยู่
อืม
ก็จะนู่นนี่นั่นอีก
มะเขือสุกนิดนึงนะคะ
จะเอาไป
เปื่อยหรือยังคะ โอ้ยังไม่เปื่อยค่ะ
รอสักครู่นะคะให้มันเปื่อยก่อน
อืม อ่า เอาปลาลงแล้วนะคะ อ่า นี่ อื
อืมว้า
ม
ว
ปลาดุกค่ะ
น่ากินมากเลย
อืม
น่ากินจะแซ่บแท้โอ้ท่านผู้ชมขาหอมหอม
โรยโหระพานิดนึงนะคะ
ใส่โหระพาจ้ะ
ใส่โหระพาค่ะ อร่อยนะคะ
หอมเติมความหอมไปอีก ว้าวโอ้น่ากินมากเลย
โรยด้วยใบมะกรูดด้วยนะคะ
ใบมะกรูดซอยใบมะกรูดหั่น
อืม อ่า
ว้าว
คนให้เข้ากันค่ะ อ่า หอมใบโหระพานะคะ
หอม รับแม่ครัวมาจากประเทศนอกนะคะรับมาครัวใหม่
อืมอ่ะ แม่ครัวคนใหม่นะคะ
เออรับแม่ครัวผู้ใหม่มาให้กับเขาแล้วจ้ะ
อืม
ก็เลยทดสอบฝีมือนิดหน่อย
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
<laughs> เออโอ้ย
อืม หน้าตาดูดีนะคะ
แต่รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติก็อร่อยค่ะ
เออ คำว่าแซ่บไล่ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะไล่ออกเลยเนาะ
อืมค่ะ ถ้าไม่อร่อยนี่ให้ไล่ออกได้เลยนะคะ
รอคลิปต่อไปว่าแม่ครัวคนนี้จะอยู่ไหมนะคะ <laughs> สิอยู่หรือสิไปเอ้ากระเบิง
จะอยู่หรือจะไป
เออ
อ่า โอเคค่ะ ปิดแล้วนะคะ
เออคือ